สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวผู้โสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวี ทีทีทีวี ทีวีออนไลน์ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาของวันนี้ครับ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล ออกมาแถลงข่าวว่า ในนามพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนั้น ได้มอบหมายให้พรรค เพื่อไทย เป็นแกนจัดตั้งรัฐบาล ผมเองในฐานะอดีตสมาชิกพรรค ไทยรักไทย ขอส่งกำลังใจ และขอสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทย ได้จัดตั้งรัฐบาลให้จงได้นะครับ เพราะขณะนี้ไม่ว่าด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองการค้าการลงทุน การท่องเที่ยวทุกอย่างรอรัฐบาลใหม่เข้ามาแก้ไข สิ่งที่เรายังกังวลอยู่ก็คือว่าถ้าหากพรรคเพื่อไทยยังแพ็คคู่ไปกับพรรคก้าวไกล โอกาสที่จะผ่าน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ครับผมขออนุญาตนำคลิปข่าว ที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นะครับได้ประกาศเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพร้อมด้วยคลิปข่าววันนี้ นะครับที่พรรคก้าวไกลได้ออกมาแถลงข่าวว่าพร้อมที่จะให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาล ไปติดตามคลิปข่าวทั้งสองคลิปนี้พร้อมๆกันเชิญครับ สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้ แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับวันนี้ผมอยู่ระหว่างเดินทางจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครครับ วันนี้มีข่าวด่วนเข้ามานะครับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้ประกาศข่าวด่วนครับ เปิดทางให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล ไปติดตามคลิปข่าวบางช่วงบางตอนกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เลยครับ
ผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคภายใต้ เอ็ม โอ ยู ที่ทำร่วมกันไว้ และผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคนพร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
สองเดือนที่ผ่านมา สถานการณ์ทุกอย่างชี้ชัดว่า ทุกองคาพยพของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ทั้งการเมืองจารีต ทุนผูกขาดและสถาบันองค์กรต่างๆที่เป็นบริวารแวดล้อม ทั้งหมดไม่ยอมให้ก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ ให้พรรคอันดับสอง คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพันธมิตรแปดพรรคที่เราได้เคยทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเอาไว้ ดังนั้น ในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปพรรคก้าวไกลจะเสนอชื่อ แคนดิเดต จากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ เช่นเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยเคยสนับสนุนพรรคก้าวไกล